อโยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Night Channel ครับผม วันนี้เราก็จะมาทำบัคเสือแล้วก็ทำผลใหญ่กันนะ ตอนนี้มีพวกเห็ดเต็มหมดแล้วมี8ตัวละแต่มีตัวเล็กๆไม่รู้มันจะโตหรือเปล่า แล้วก็เสือเหลืออีก2นาทีก็จะใช้ skill ได้แล้วเดี๋ยวมารอเสือใช้ skill กันรดน้ำไปก่อน ผลที่เราจะทำวันนี้ก็คือเมเปิลนะครับ แต่ไม่มีกบฟ้าเลยเดี๋ยวว่าจะหากบฟ้ามาใช้อยู่ แต่ไม่น่าจะเป็นกบยักษ์นะตังไม่น่าจะมีไม่น่าจะซื้อกบยักษ์ได้ฟรีกบเขียวมีไหมไม่มี เอาไว้ไอดีอื่นกบเขียว30วิ บั๊กนี้จะทำได้เฉพาะพวกที่ไม่มี Active Skill นะหมายถึง Passive ที่มันไม่นับเวลาถอยหลังอะ่ะเหมือนพวก เห็ดพวกนี้ มันจะล็อกขาได้เฉพาะพวกนั้น ส่วนพวกมี skill ก็ใช้ไม่ได้พร้อมไหมยังเสือ Ready How Pick up โอเค ตอนนี้เห็ดเราก็นิ่งแล้วค้างแล้วและสำหรับใครสงสัยว่าจะเอามาได้ยังไงใช่ไหมเราก็ใช้ที่จูงได้ เรามายืนอยู่ตรงนี้คลิก คลิกจูงเห็ดมาเลย ครบไปยัง1 2 3 4 5 6เดี๋ยวนะขอนับก่อน2 3 4 5 6ก็อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ ตามมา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  อันนี้ปีนขึ้นไปข้างบนเลยอยู่บนนั้นแหละอยู่นิ่งๆเดี๋ยวรดน้ำก่อนต้นเมเปิลยังโตไม่ได้ ยังไม่ได้ที่เลย เดี๋ยวรอจนเกือบจะ 100% เดี๋ยวเราค่อยวางสปริงเกอร์กัน
A few moments later.
97 98% ละ ถ้า99เราวางเลย99วางเลยเราวางเลย วาง basic กัน3 4 5วาง advance โอ้ยใบ อย่าบังใบอย่าบัง วาง godly 2 3 4 5วาง master master วาง4เลยต้องเมเปิล2 3 4เฮ้ยแล้วแกนแล้วแกน 2 3 4โอเค แล้วหลักตัวสุดท้ายไหนวะ มานี่มานี่มานี่ อยู่นี่อยู่นี่ ทำไมผลอื่นไม่ออกวะมีออกมาผลเดียวผลนี้ติดสีทองพันล้าน ต้องตัดทิ้งแล้วมั้งโชเวล มาหน่อยมาหน่อยผลใหญ่มาหน่อย มันติดอะไรหรือไม่มีผลออกมาเลยคือต้องมีกบฟ้าเท่านั้นแหละถึงจะได้อะ มันบั๊กเหรือทุกคน น่ะไม่มีสักเม็ดเลยไม่มีออกมาสักเม็ดเลย อะไรวะเนี่ย ทุกคนผมว่ามันน่าจะบั๊กแหละทำไมถึงไม่ออกมา ไม่มีสักเม็ด หรือว่าที่เราทำให้มันต้นเป็นสีรุ้งมันก็เลยไม่ออก สปริงเกอร์ก็เสียฟรี ออกมาแค่ผลแรกแค่นี้ตอนนั้นไม่มาละ
Later.
ไม่ออกจริงนะเนี่ย รอมาสักพักแล้วก็ไม่ออกเลยนะเนี่ย นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วแต่ก็ไม่ใหญ่อะสปริงเกอร์พวก basic พวกอะไรหมดแล้ว มาสิ โอ้โหผลนี้ก็เล็กนิดเดียว ตัดทิ้งผลเล็กนิดเดียวเองเมื่อกี้ เฮ้ยจะไม่ใหญ่ให้กูเลยเหรอ ขอใหญ่ๆสักเม็ดหนึ่งซิ
A few moments later.
ไม่ไหวแล้วทุกคนต้องเอาตัวรองเอากบเขียวมาใช้ก่อนเจ้ากบ ทำงานสิเจ้ากบ น่าจะมี energy อยู่นะ energy แต่ไม่โต แค่นี้ยังไม่โตกบเอาอีกกบ ไม่ได้ โอ้โห ลองอีกลองอีก อ๋อ อันนี้ติดสีทอง ก็ถือว่าแพงนะเพราะว่ามันมีสีทองแต่ก็ไม่ใหญ่เท่าชาวบ้านเขาอยู่ดีอ่ะ อีก2 ครั้งนะคุณกบไหนอ่ะไปไหนอ่ะ โอ้อันนี้เท่าไหร่โอ้อันนี้ติดเรนโบว์อันนี้ติดเรนโบว์ ถือว่าแพงอยู่ติดเรนโบว์แต่มันก็แพงเพราะเรนโบว์ กระเป๋าเต็มอีกกดกบร้องอีกดิกบ โอ้โหไปใช้ใส่เห็ดโอ้หมดเลยกบหมดเลย สรุปบัฟอะไรก็หมดทำผลใหญ่ ไม่ได้เรื่องเลยเมเปิล รีเคมเลย ไม่ไหว เอาต้นนี้ดีกว่ามาทำผลใหญ่ UR ต้นนี้ มาต้นใหญ่หน่อยต้นใหญ่หน่อย ใส่ปุ๋ยเข้าไปด้วย ไม่รู้มันช่วยอะไรปุ๋ยเนี่ย เร่งโตเร่งโตเร่งโต ให้มัน 100% แล้วเนี่ยใส่เข้าไปก่อน basic ไหนดูดิว่ามันจะได้ไหมครั้งนี้ หรือมันจะ bug เพราะปุ๋ย สี rainbow เนี่ย ใส่ master เอเปิลไปด้วยอันหนึ่งไม่รู้จะได้ผลไหม โอเค โอ้ ติดแล้วทุกคนโอ้โหผลใหญ่มาก ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหยังไม่แพงแต่ก็ใหญ่ อันนี้มันไม่แพงอยู่แล้วนะเพราะว่ามันไม่ใช่ผลระดับเดียวกันกับเมเปิลกับพวก Bone Blossom มันใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าดีละโอ้ดูดิ กินพื้นที่ไปเท่าไหร่เนี่ย78เอาออกก่อน ลองมาอีกดิใหญ่ได้อีกกว่านี้ป่ะ กินไปครึ่งแผนที่แล้วเนี่ย เก็บออกเลย ขอใหม่อีกซิใหม่อีกซิมีไหม โอ้มาละใหญ่กว่าเดิมไหมเนี่ย ไม่ใหญ่เท่าเดิม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ติดบั๊กแล้วติดบั๊กแล้ว ผลนี้ใหญ่แค่ไหนเนี่ย ไม่ใช่ผลนี้ ผลนี้น่าจะใหญ่กว่านะเนี่ย ดูความใหญ่โต มันใหญ่นะแต่มันไม่แพง แต่ถ้าเอาสถานะมาใส่มันก็จะแพงขึ้นอยู่มั้งแต่ก็น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ เมื่อกี้มันหนักเท่าไหร่ โอ้โหตัวนี้หนัก200กว่านะทุกคนที่ว่าเราใหญ่แต่ไม่แพงอ่ะ200กว่า250อันนี้270โอ้ อันนี้156เลยอันนี้น่าจะใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก ไอ้100กว่าเก็บทิ้งไป มา ดูซิว่า เราจะทำสถิติได้ที่เท่าไหร่ กบร้องหน่อยกบร้องหน่อย น้องกบร้องหน่อยน้องกบร้องหน่อย โอ้โอ้โห เอาอีกแล้ว โอ้โห ตัวนี้ โอ้ตัวนี้200กว่า200กว่าล้าน ต้น200กว่าล้านน่าจะใหญ่ อ่ะเก็บไป อันนี้ผมไม่ได้เหลือไว้นะ ไม่ได้เหลือไว้ทำ mutation อันเมื่อกี้เท่าไหร่วะ300กิโล โอ้โห300กิโล ตอนนี้สูงสุดเรา343กิโล อ่ะหมดหรือยังอ๋อสปริงเกอร์หมดแล้วเหลืออีก 2-3 ตัว อีกครั้งสุดท้ายมา กบกำลังจะมาแล้วน้องกบรอบนี้ขอหน่อยน้องกบ follow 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 มาร้องใส่ร้องใส่ เอามันร้องไปแล้วเหรอ ร้องใส่อะไรวะ ร้องใส่เห็ดแน่เลย เออ ติดตัวไหนเนี่ยตัวนี้ เอ้ย300เอ้ย3,000 กว่าล้านสุดจริงสุดจริง 3,000 กว่าล้านน่าจะ ใหญ่หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูในกระเป๋าอีกทีเก็บครับ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่200 กว่า มันแพงเพราะเป็นทองแน่เลย แต่ใหญ่สุดแล้วน่าจะอันนี้แหละ300 กว่ากิโล343 กิโลใหญ่สุดละ เอาไปบังเพื่อนเล่นในแมป <laughs> เออ นี่ยังซูมออกไม่หมดเลยนะเนี่ยอยากดูเต็มดอกมันดูไม่ได้ ใหญ่เกิน เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเฮ้ยอะไรแป๊บๆอ่ะเอ้ย มาอีกแล้ว กำลังจะปิดคลิปเลย ไหนดูดิ โอ้ ติดโกด้วย แพงกว่าเมื่อกี้อีก แต่ใหญ่ไหมไม่รู้ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมช่วงที่ผ่านมาหลายวันมานี้ก็ ไม่ได้ทำคลิปเพราะ มันฝนตกแล้วก็ไฟดับนะ แล้วก็ติดงาน พอไม่ติดงานพอจะทำก็ไฟดับอีกแล้ว <laughs> ลำบากนิดนึงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม สำหรับใครอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะ อยากแนะนำให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ เอ้า ตกมาอีกแล้ว <laughs>